นะครับผมนะครับยอมรับเถอะครับว่า อ่านะ <laughs> เดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึงนิดนึงนะครับผมเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ ยอมรับเถอะครับว่า ไม่มี ใครทำเด็ก เสียชีวิตครับ ยอมรับเถอะครับว่าไม่มีใครทำเด็กเสียชีวิต หมายความว่ามันไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนทำ ดังนั้นยอมรับได้แล้วนะครับยอมรับกันได้แล้วนะครับ มันจะมีหลักอะไรที่ยากเย็นนะครับไม่มีประจักษ์พยานไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ นะครับ ไม่มีใครทำเด็กครับ หรือจะสารภาพเลย ใช้โอกาสนี้คนแก๊งแก๊งที่ไม่มีคนทำเด็กครับ จะเป็นฝั่งไหนก็ไม่มีใครทำเด็กตายครับเพราะว่ามันไม่มี การกระทำ แบบ แตะเนื้อต้องตัวจนทำให้ มีบาดแผลจนทำให้ทนพิษบาดแผลหรือ ถูกกระทำจนทำให้ขาดใจ มันไม่มีต่อเด็ก ก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ว่าเด็กตายเพราะอะไร ตอบแบบกำปั้นทุบดินนะเด็กตายเพราะไม่หายใจครับ ก็ถูกครับ แต่ไม่ไม่สามารถบอกได้ขนาดตายยังบอกไม่ได้เสือกจะให้ลุงพลทำ แล้วไปเอาคำว่าลุงพลฆ่าเด็กลุงพลฆ่าเด็ก ฆ่าจะต้อง บีบคอ เอา ทำให้ อากาศไม่เข้าไปทางจมูกเออวิธีไหนบ้างอ่ะ จับกดน้ำ เอาของ เอาของมีคม แทงเอาของไม่มีคมฟาด หรือทำอย่างใดให้กระดูกหักกระดูกร้าวตกมาจากที่สูงจับโยนลงมาจับโยนลงน้ำอันนั้นเขาคิดมันเป็นเจตนาเจตนาฆ่า แต่อันนี้ หมอเขาบอกว่าอะไรนะ อาจจะเป็น heat stroke หิวข้าวตายอดข้าวตาย heat stroke ไม่มีคนฆ่าแล้วครับ ไม่มีคนทำให้ตายแล้วครับ มันก็จะเหลือว่าใครพาไป นะ ทีนี้ก็จะเหลือว่า มีใคร จับต้องเด็กมีใครมีลายมืออะไรที่ อยู่บนร่างเด็กเพื่อจะเห็นว่ามีมีบุคคลที่จับต้องเด็ก ในระหว่าง อา อาจจะเจอตัวกันครั้งสุดท้ายกับเด็ก มีการสัมผัสเด็ก แค่นี้ฮะแค่นี้ครับไม่มีใครฆ่าเด็กนะครับ แต่เขานึกถึงว่าเด็กเล็กๆแค่นี้ อาจจะ เข้าใจว่าหรือ รู้ว่าถ้าเอาไปไว้ตรงนั้นตรงนี้เด็กจะตายไปปล่อยไว้เด็กจะตายก็คือตอนนี้หาคนเอาไป ตอนนี้คือหาคนเอาไป ถ้าหาคนเอาไปเนี่ย เขาก็เลยตีว่า มันเป็นเขาเรียกว่า ภาษานี้เขาเรียกว่า เอ่ออะไรนะ เป็นแบบไม่ได้เจตนาก็ได้ก็คือ หรือเขาเรียกว่า ประมาท ประมาททั้งผู้อื่นที่เกิดความตายก็คือไม่แน่ใจ นะครับแบบนี้นะครับ หรือไม่ได้อ่ามันมีเจตนากับเจตนาเล็งเห็นผล เจตนาคือตรงๆเลย จะทำให้ตายแต่เจตนาเล็งเห็นผลก็คือ คล้ายๆว่า มีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งเตะบอลกันเล็กๆแต่ว่าจะยิงนกยิงนกมันอยู่อยู่คนละทางนะ มันเฉียงไปอย่างเงี้ยเด็กเล่นอยู่ไหนจะยิงนกเนี่ย เจตนาจะยิงนก แต่ขณะจะยิงนึกได้ว่า ถ้า ลูกปืนมันแฉลบไปโดนเด็กตายล่ะ คือเล็งเห็นผลแล้วว่ามันอาจจะเป็นไปได้เล็งเห็นผลว่า แต่ยังมีเจตนาจะยิงต่อทั้งที่เห็นผลว่าว่าเล็งเห็นว่ามันเป็นไปได้ว่ามันจะไปโดนเด็กตาย ถ้านึกว่าโดนเด็กตายมันจะเป็นเป็นไปได้ว่าโดนเด็กตายก็เลยหยุดหยุด หยุดเจตนาแรกก็คือไม่ยิง แต่คิดว่า ไม่เป็นไรหรอก ยิงโป้งอ่ะไปโดนเด็กตายจริงอันนี้เขาว่า เจตนา นะครับอีกแบบนะเจตนาเจตนาเล็งเห็นผลนะครับ หมายความว่าเอามาขังไว้นี่แดดเปรี้ยงๆท่านรู้นะ รู้แบบฉลาดเนี่ย ไม่มีข้าวมีน้ำมาขังไว้นี่เดี๋ยวน็อกตาย อันนี้คือเจตนาเล็งเห็นผลว่าถ้าเอาไปขังไว้เนี่ย เล็งว่าอาจจะทำให้เด็กตาย นะครับลุงพล ในการตั้งข้อหาก็เลย มีการตั้งว่าเจตนาแบบนี้นี่แหละครับคำว่าเจตนา เจตนาหรือเจตนาเล็งเห็นผลเนี่ยครับ จึงจึงเป็นที่มาของสอง สองแปดแปด นะครับก็คือไม่ได้ลงมือทำแต่เจตนาเล็งเห็นผลตำรวจส่งไปให้อัยการสามข้อหา มันไม่ถึงสองแปดแปด สองแปดแปดมาจากอัยการ เจตนา ตำรวจ บอกว่า มันจะมีคนพลัดพรากจากอกพ่อแม่ นะครับ สองก็คือนำไปเอาไว้ที่หนึ่งที่ใด ที่หนึ่งที่ใด นะครับ แล้วก็เดินออกมาเขาเรียกว่า ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าขวบ แต่ถ้าพลัดพรากก็คือพลัดพรากเด็กที่อายุไม่เกิน ไม่เกินสิบห้าปี แต่ถ้าทอดทิ้งเนี่ยทอดทิ้งเด็กที่อายุไม่เกินเก้าขวบ แล้วก็ เห็นว่ากลับไปแล้วเด็กตายแล้ว ก็เลยจัดฉากศพดังนั้นระหว่างที่ เอาเด็กไปไว้ที่ใดที่หนึ่งแล้ว คิดว่าเด็กจะตายเนี่ยมันเป็นเจตนาเล็งเห็นผล แล้วก็เดินออกมาแสดงว่าไม่ต้องการจะช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น ตำรวจส่งไปสามข้อหา ก็คือ พลัดพรากผู้เยาว์สองทอดทิ้งเด็กสามก็คือจัดฉากศพหรือเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงสภาพ ก่อนมีการชันสูตรพลิกศพ แต่อัยการเห็นว่าเฮ้ยอย่างนี้มันทำไมข้อหามันเบาจัง นี่มันทำให้เด็กตายแสดงว่าต้องมีเจตนาแหละ เจตนาเขาเรียกเจตนาเล็งเห็นผลก็เลยโดนไปเจตนาฆ่าไป จึงเป็นสองแปดแปด แต่ กับ ข้อแรกข้อเดียวกับให้ลุงอาจจะให้ลุงพลเป็นอ่าสองแปดแปดแต่ข้อแรกข้อเดียวไม่มีใครไม่มีใครเห็น คุณลองคิดดูครับ มีทนายรัชพลท่านพูดถึงตรงนี้ก็โอเคนะ บอกให้เราคิดตามได้ลึกซึ้งมาก เขาบอกว่า แม้นจะมีหมายจับลุงพล ทำให้เหมือนกับว่ามีหลักฐาน แต่ดัน ไป ไปพึ่ง ขนไม่มีรากจากซินโคตอน ท่านทนายก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานบางอย่างเชื่อได้ว่าเป็นลุงพลแล้วคุณจะไป เอาเส้นขนไม่มีราก ไปให้เส้นขนมันลำบากลำบน เพื่อจะไปหาซินโคตอนหาพระแสงอะไร เออ ก็มันไม่มีหลักฐานว่าเป็นลุงพลแต่แรก ถ้ามีหลักฐานเป็นลุงพลคุณจะไปลำบากลำบนในการ หาเอาขนไม่อัญเชิญขนไม่มีรากแล้วก็ไปหาเครื่องซินโคตอนหาพระแสงอะไร แสดงว่ามันไม่มีหลักฐานว่าเป็นลุงพลมันมีหลักฐานยืนยันว่าเป็นลุงพล จนจนต้องไปเอาขน ขนของผู้หญิง และขนไม่สามารถบอกตัวบุคคลได้ผู้หญิงหกคน แต่เป็นขนป้าแตน นะครับแต่เป็นขนป้าแตนแม่ลึกซึ้งไหมฮะ แน่นอนครับเขาไม่ได้ล่วงล่วงไปถึงที่ว่าทำไมศาลอ่าก็ศาลอนุมัติแล้วแต่ว่าเขาสงสัยว่า ถ้าถ้าคุณมีหลักฐาน ว่าเป็นลุงพลไปขอหมายจับอย่างน้อย ต้องมีความน่าเชื่อถืออย่างหนึ่งมีหลักฐานสำคัญอะไรบ้างที่บอกว่าเป็นลุงพล ถ้าหลักฐานสำคัญจากขนแต่ขนคุณยังไม่พิสูจน์เลยว่าเป็นขนเป็นขนของใครแล้วทำไมจึงไปอ้างเพื่อให้เพื่อให้มีหมายจับ เออท่านทนายรัชพลพูดได้ลึกมากนะ เหมือนจะบอกไกลๆเหมือนจะบอกอะไรไกลๆ อยากโชว์ผลงานใช่ เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมฮะถ้าเข้าใจกดหัวใจรัวๆครับ จะขอหมายจับคุณต้องมีหลักฐานให้ศาลเชื่อว่าเป็นลุงพลในเบื้องต้นก่อน ที่เหลือคือรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบให้สมบูรณ์แล้วก็ ไป สั่งไปขอสั่งฟ้อง แต่ระหว่าง ลุงพลเป็นจำเลยแล้ว หรือระหว่างที่รวบรวมพยานหลักฐานต่อเพื่อจะ ขอฟ้องลุงพลเนี่ย จนต้องไปพยายามใช้ขนไม่มีรากและก็ไม่ใช่ขนลุงพลนะ เข้าใจนะฮะ ถ้ามันมีหลักฐานคงไม่ลำบากขน ถ้าคดีไหนจำไว้นะครับถ้าคดีไหน มีคำว่าซินโคตรอนโผล่มาอีกแสดงว่าเขาไม่มีข้อมูลเบื้องต้นเลยครับไม่มีไม่ใช่ไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีลายมือไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีหลักฐานว่าได้ประโยชน์จากคนตายอะไรคือคุณไม่มีอะไรเลยครับคุณจึงต้องลำบากลำบน มาอัญเชิญขนไม่มีรากเนี่ย ไปสู่ นวัตกรรมอันเลิศ คือมันเป็นปลายเหตุที่คุณไม่สามารถที่จะอะไรมายืนยันละ เออถ้าเป็นขนลุงพลว่าไปอย่างครับมันพอก้อมแก้มได้ ขนอยู่บนรถ ขนอยู่บนรถ ไม่สรุปขนอยู่บนรถหรือขนอยู่บนภูเขาเนี่ยผมงง <laughs> มันกี่ขนเนี่ยบอกบอกขนเพชรบ้างนะอันนี้ขนขนพลอยขนทับทิม นะฮะ ขนอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ถูกต้องไหมฮะเออท่านทนายพูดว่าเออก็จริงนะ พอจะให้ศาลเชื่อ กลับไปเอาขนไป ไปเอ่อ เครื่องอนุเครื่องขยายอนุภาคให้มันใหญ่ขึ้นน่ะ ซิงโคตรอนน่ะ เพื่อจะยืนยันว่าเป็นลุงพลซึ่ง ยืนยันก็ยืนยันแบบเหมือนคุณเล่นสนุกอ่ะ จะยืนยันแบบกระทบชิ่งอ่ะ กระทบชิ่ง ปั้งปั้งปั้ง ขน ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ให้เป็นป้าแตนเพื่อจะให้ป้าแตนน่ะ กระทบป้าแตนมาเป็นลุงพล ให้ป้าแตนมามาบ่อยลุงพลลงลงหลุม ให้ลูกของป้าแตนมาบ่อยลุงพลลงหลุมปั้งปั้ง ให้จะให้ลุงพลเนี่ยมา มากลิ้งกลิ้งมาเพื่อมาหาลุงพลแล้วให้ลุงพลลงหลุม จะให้ลุงพลถูกจับ เขาเรียกว่าแคนนอนแคนนอน กระทบชิ่งแคนนอน ไม่มีอะไรเป็นเป็นของลุงพลในคดีนี้เลยครับ คำพูดก็ คนบอกว่าเป็นเห็นลุงพลก็ไม่เห็นแล้ว ดังนั้นท่านทนายท่านยืนยันชัดเจนว่าคดีนี้ไม่มีไม่มีคนร้ายนะฮะ นะ ฮัลโหลฮัลโหลครับแฟนโทรมา <laughs> นะใส่เข้าชัดเจนนะฮะชัดเจนนะฮะนี่แหละครับขอบคุณนะที่ตอนนี้ครับที่ คนสำคัญนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆโอ้โหครับ มันทำให้เราฟังแล้วมันอิ่มอกอิ่มใจ เขาเรียกว่าสะใจพระเดชพระคุณ สะใจพระคุณครับ ฝั่งโน้นก็ต้องหาทางลงแล้วครับ เอ่อ ดิฉันขออนุญาตลดบทบาท คุณจะบอกว่าลดบทบาทหรือคุณจะลดห้าบาทหรือคุณจะขอลดสิบบาท จะขอลดบทห้าสิบสตางค์ จะขอลดบท อะไรก็แล้วแต่ครับ นั่นคือการบ่งบอกว่า มันเข้าตาจนแล้ว มันสุดกระดานแล้วครับมันสุดกระดาน มันสุดกระดาน คุณไม่สามารถจะใช้จินตนาการ อะไรได้เลย <laughs> ลดบทบาทไปทำสวนทำนาเหมือนเดิม เอาละเอาละก็อยู่ที่ว่า คุณยังได้สู้ต่อถ้าคุณยังมั่นใจว่าเป็นลุงพลคุณ เพราะว่าถ้าการอุทธรณ์เนี่ย คุณไม่สามารถไปหาหลักฐานเพิ่มมันมีบักแข้งนะปล่อยปล่อยไก่เลย ตอนเขาไม่ได้เป็นพยานเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาจะเตรียมหลักฐานไว้เลย เพื่อไปต่อสู้ในศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์บ้านไหนครับ ที่เขาจะนัดสืบพยานใหม่อ่ะมันมีได้เหรอหมักแห้งนี่ก็ปล่อยไก่ มันมีที่ไหนครับศาลอุทธรณ์นัดสืบพยานใหม่อ่ะมึงจะเตรียมหลักฐานไป เพื่อไปต่อสู้ในศาลอุทธรณ์มีได้เหรอ โอ้ย บ้า ศาล ดาวดวงไหนวะศาลอุทธรณ์จะต้องนัดสืบพยานใหม่ มารู้มามุกไหนโอ้จะเตรียมหลักฐานใหม่ไว้นี่หลักฐานนี่หน้ามันด่าลุงพลใหม่มาเรื่อยๆมันยังย้ำอยู่ นะฮะ ศาลอุทธรณ์เขาก็จะเอาสำสำเอาสำนวนเดิมนะฮะเอารายงานเดิมเอา เอาเอกสารเดิมจากศาลชั้นต้นนะครับไปพิจารณา ดังนั้นเมื่อศาลอุทธรณ์ตัดสินจึงใช้คำว่ายืนตามศาลชั้นต้น พิพากษาตามศาลชั้นต้นเพราะว่าเขาเอาเอกสารเดียวกัน แต่ถ้าเห็นต่างก็ก็จะเห็นต่างไปเลย เช่นคุณนรินทร์ศาลชั้นต้นตัดสินว่าไม่ผิดศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าผิด มันก็จะมี ในมุมที่ต้อง ต้องตัดสินแล้วก็แยกมาแต่ถ้าเห็นว่าไม่มี ไม่มีอะไรเปลี่ยนในการพิจารณาท่านก็บอกว่ายืนตามศาลชั้นต้น ไม่มีการเพิ่มหลักฐานใหม่นะครับ ไม่มีการเบิก ตัว พยานไม่มีนะครับอันนั้นเป็นหนังนะเป็นหนัง ของจีนเขา เปิดมีด <laughs> ไม่มีนะ หวังเฉามาฮั่น นำตัว อาฉีหลงเฉียว มาขึ้นศาลไม่มีนะไม่มี นะครับ ตอนนี้บักแห้งก็หน้าแตกไป คุณมาเปิดประเด็นใหม่ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าศาลจะตัดสินแล้วคุณจะมาด่าลุงพลคุณจะบอกว่าลุงพลเป็นคนฆ่าเป็นคนนั่นคนนี้คือผมขำมาตั้งแต่สามเดือนที่แล้วเนี่ย คือศาลรอตัดสินแล้ว มันยังมาพูดลุงพลอย่างนั้นลุงพลมาเอาเอาเด็กจากพี่ ลุงพลยังไสยศาสตร์อยู่อะไรของมันก็ไม่รู้เลอะเทอะ นะครับ ในที่สุดก็จนแต้มครับตอนนี้ผมใช้คำว่าจนแต้มนะ มันไปไม่เป็น ผู้ชำนาญทางกฎหมายทั้งหมดเขาตัดสินมานานแล้วในใจนะ ในคดีที่ไม่มีประจักษ์พยานเขาบอกว่า จะพยายามให้ลุงพลเป็นจำเลยในที่สุดเมื่อขึ้นสู่ศาลหลักฐานคุณก็อ่อน ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับศาลจะให้ความสำคัญที่ พยานฝ่ายโจทก์ ก่อนเป็นสำคัญ ถ้า ดูพยานของฝ่ายโจทก์ทั้งหมดทั้งเอกสารอะไรต่างๆแล้ว อาจจะใช้คำว่าไม่น่าเชื่อถือก็จะยกฟ้อง หรือถ้าไม่น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือเลยว่า จำเลยเป็นคนผิดเนี่ย นะครับแบบนี้ก็คือยกฟ้องเลยตามปวิอาญามาตราหนึ่งแปดห้า แต่ ถ้ามันคล้ายๆว่าหลักฐานไม่พอในมุมมองว่าแม้แต่คนนั้นจะเป็นคนทำจริงๆต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าศาล ไม่สามารถที่จะ โดยเฉพาะคดีร้ายแรงนะประหารชีวิตเนี่ย